เราแถวนี้มีผลไม้อะไรกินได้มั่ง ต่อบ้านระวังนะ
ถ้ากินอร่อยต้องกินพันนี้นี่
สวัสดีค่ะพบกับรายการทุ่งแสงตะวัน วันนี้ทุ่งแสงตะวันจะพาไปพื้นที่รอยต่อ 3 จังหวัด ก็คือนครศรีธรรมราชพัทลุงและตรังค่ะ มีหมู่บ้านเล็กๆน่ารักมากชื่อบ้านเหนืออยู่ที่ตำบลน้ำตกอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช บอกละเอียดแบบนี้เลยเพราะว่าหมู่บ้านนี้น่ารักแล้วก็พิเศษมากๆเลย เด็กๆจะพาไปด้วยกันค่ะบ้านเหนือเป็นชุมชนในเทือกเขาบรรทัดรอยต่อจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงและจังหวัดตรังค่ะ
โอ้มีหลายอย่างเลยยกตัวอย่างก็คือมังคุด เรียน
เดือนสิงหาคมถึงกันยายนเป็นฤดูผลไม้
งอ จำได้ ก็ต้องคอยแล่
แพมพิมจีน่าและเรน
แล้วก็ลูกนุ่นกับจับปะดะ
มาเที่ยวสวนค่ะ
ว้าว มีอะไรกินมั่ง โอ้
เรียนล้นเร็ว ดมมาที่แปมห้อมเลยยัง
ห้อมแล้ว
กินได้ยังแต่บ้านนั้นเรียนล้นอีกลูกนึงแล้วนะ
ทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านทยอยสุกทุกวันลูกที่งอมจะร่วงหล่นลงมารอให้ชิมค่ะ
มานี่กินเรียนนี่ตาบันเกอายมา มันเป็นเรียนธรรมชาติ
คุณตาบันสุบันจันทร์ส่องแสงปลูกผลไม้ไว้หลายอย่างเลยอะไรสุกอะไรกินได้บ้างแล้วเด็กๆรู้ดีค่ะ
หวังว่าน่าจะไม่เป็นนะคะ
โอ้ แฮมร้อยนะ หวาน
เป็นธรรมชาติ
จะมีอะไรเลยบ้างอ่ะ
มีเยอะ มีกระลุยต้นไม้ก้อง บ้านเนื้อบ้านร้อนก้องน้ำตก เป็นพื้นที่ธรรมชาติ มีกวางป่า บ้านเรามีต้นไม้หลายๆชนิด มีลำตาลมีต้นไม้ จวง ป่ายุไรไม้นะมันเราต้นไม้เยอะ ช่วยเราได้ เพราะเราอยู่กับธรรมชาติธรรมชาติช่วยเรา
ไปลองไปเลยสิ
ในบางลูกก็ทำได้แล้ว ตัด พอเราไม่อยากกินแต่
มีมังคุดมั่งไหมนี่โอ้ ลูกนี่ลูกใหญ่ใหญ่ อู้ม จีน่าแลตอนนี้ลูกใหญ่ขาด
มังคุดสุกไปรอบนึงแล้ว ลูกเขียวๆแบบนี้อีกไม่กี่วันก็จะสุกค่ะ
ทุกมังคุด
นั่นหัวลูกซุกเร็วนะ ลูกซุกบางลูกเร็วนะ
อ๋อมันก็มีสุกบางลูกแต่
โอ้นี่ตะบันกินได้ไหมอ่ะ
มัน อ๋อกินได้เลย
ขอบคุณค่ะตะบันเด็ดเลยนะ
เก็บ
อู้เดี๋ยวแพมลองปอกเลยนะ หวาน
ว่านมาแม่แพม
หวานมากเลย
เห็นไหมนี่ได้กินของสด ได้กินของดีจากในสวน
จีน่าหมู่บ้านบ้านเราอุดมสมบูรณ์มีทั้งต้นไม้มีทั้งผลไม้
ไม่กินไหมติ
โอ้จีน่าเนื้อสวยมาก โอ้ไม่เสียนะ
หวาน ชิมเลย
หวาน
ลูกหลงลูกเล็กๆถ้ามังคุดของจริงตามฤดู
โอ้พี่เล่นแม่ตอนมันแตก
ลูกโตเท่ากำปั้น อดใจรอสักนิดนะคะ
เพราะว่ามันเริ่มแตกเข้มแล้ว โอ้ลูกใหญ่ ใหญ่ว่ากับมือแล้ว
บ้านเหนือและชุมชนอื่นๆในตำบลน้ำตกอากาศร้อนชื้น มีพืชพันธุ์นานาชนิด ทั้งไม้ผลไม้ต้นไม้ป่า ป่าชื้นฝนฉ่ำ เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกสลับกันไปแบบนี้ ผลไม้ชอบค่ะ แต่ว่าคนต้องหลบเข้าบ้านก่อนค่ะ เดี๋ยวเที่ยวสวนเที่ยวป่าตามหารอยกวางกันค่ะ
ไปหาไปหาจำได้กินกันว่า เดี๋ยวนี่มาตาขึ้นก่อน
จีน่าลง
เย็นมือมาเย็นมือมา
ฝนหยุดแล้ว คุณตาบันชวนหลานๆมาช่วยกันเก็บลูกกำไรหรือจำปูไร ต้นนี้ลูกดกแล้วก็อยู่ใกล้บ้านที่สุด แต่ว่าต้องไต่ควนขึ้นไป ชันขนาดนี้ค่ะ
ถ้าขึ้นมาไม่ถึงไม่ได้กินของดีนะ
แต่บ้านนั้นพามาทางลำบากนี่ตาย
จริง
ทางดีๆมีตังมักนุ แต่บ้านเราแต่บ้านนี่ขึ้นปื้อสูงกว่านี้
ตาบันขึ้นได้ลูกหลานกินได้ตาบันมีความสามารถตาบันลูกหลานได้กินได้นี่ตาบันนั้น แกล้งวันนี้แกล้งป้ามาตีลำบากตีไปไปก็ลุยต้นไม้มีอยู่เต็มพื้นที่ของตำบลน้ำตกเราความสมบูรณ์นะ ธรรมชาตินะยานได้มาเห็นรอยกวางความมันอยู่กว้าง นี่มีรอยกวางอยู่เต็มเห็นไหมมีตากซาไม่มีตากไม่มันไม่สมบูรณ์18 ปีที่แล้วเรามีอยู่แค่3-4 ตัว ในวันนี้เรามีรอยขึ้น เพราะท่านปิดเม็ด นี่ต้นไม้เป็นไอ้ปันนี้บ้านเปิดมาหากินไม่ได้ มีตังค์ไม่ตีซื้อไหน แต่บ้านเราสามารถก้ามาในป่านี่ตัวเดียว ไปเล่ส้มไปกาแล้ว เรามีส้มไปกาให้กินกัน มีลำน้ำลำห้วยลำคลองสมบูรณ์ อยากกินไหมอยากกินไหม
อยากกิน
กำไร จำปูไร เป็นผลไม้ป่าภาคใต้ บางท้องถิ่นก็เรียกว่าจำปูลิง หรือจำปูริง ออกลูกเป็นพวงพวง ใช่แล้ว คล้ายกับมะไฟค่ะ ป่าชุมชนไหนยังมีต้นกำไรจำปูไรหรือจำปูริงอยู่ แสดงว่าป่านั้นยังสมบูรณ์มากเลยนะคะ เพราะว่าต้นไม้ชนิดนี้ชอบขึ้นบริเวณป่าต้นน้ำและเชิงเขาค่ะ ปัจจุบันสภาพป่าหลายๆท้องที่เปลี่ยนแปลงไปมาก หากำไรจำปูไรหรือจำปูริงยากขึ้นค่ะ
ต่อบ้านระวังนะ
คุณตาบันปีนเก่งสุดยอดเลย ปีนแป๊บเดียวถึงยอดแล้วค่ะ ลูกกำไรเปลือกบางปริแตกง่ายต้องเก็บอย่างเบามือที่สุด แถมต้นสูงลิบเลยเด็กๆคอยลุ้นค่ะ
พี่หมอนี่เตะว่อมเลยนี่
มาเลย
อุ้ย
อู้
เยอะมาก
ป่าบ้านเราอุดมสมบูรณ์ก็ดีพันนี้นี่แหละ บ้านอยู่ติดป่าติดเขา
ของป่ามีตั้งหลายอย่างเนาะ
นั่น จีน่าชิมแล่ว่านแล้ว จิ้มเลียวว่านอมเปรี้ยว
ลูกกำไรหวานอมเปรี้ยวเด็กๆที่นี่กินแบบนี้ค่ะ
ถ้ากินอร่อยต้องกินพันนี้นี่ เอา
หวาน
วัน
หวานจริง มัน ค่ะ
บ้านเหนือมีภูมิประเทศที่สวยงาม เขียวชอุ่มชุ่มชื้นไปทั่วเลย บ้านป่าสวน อุดมสมบูรณ์ สภาพยังเป็นธรรมชาติสวนป่า ป่าดิบชื้น สวยงามมากเลยค่ะ
ไม่มีรสเปรี้ยวรสหวาน อย่างอื่นจริง
น่ากิน
ต้นมะไฟกาอยู่ริมลำห้วย ลูกมะไฟกานี่เป็นผลไม้ป่าที่อื่นหายากมากแล้ว แต่ว่าพบทั่วไปเลยที่บ้านเหนือ
ไปไหนนี่
เอาเลยเอาเลย
หวาน
เอาพี่ผมเก็บใส่ตั้งเลย
ลูกส้มไฟกา
ต้มไฟกา ต้มไฟกา
มันเป็นต้นไม้ ให้ต้นไม้ป่าตรงที่นี้มันจะมีอยู่ทั่วบริเวณไปห้าไหนก็ตุกตีตุกกวน ส่วนมากมันจะอยู่แถวริมน้ำซ้ำเมื่อน้ำลำตันไม่แห้ง ต้นไม้นี้จะมีแต่ ตุกปี พอถึงฤดูมันจะออก แต่ว่าถ้าว่าไว้ในเอง คือต้นไม้มันจะไม่มี ต้นไม้นี้มันจะไม่ออกดอกมีแต่รถรอ ชาวบ้านผู้นำ ให้ความสำคัญกับสายน้ำลำตาล พอสายน้ำลำตาลสมบูรณ์ ก็ต้นไม้ก็สมบูรณ์
มีต้นมะไฟกาในป่าหลายต้นเลย เข้าป่ามาเจอสิ่งนี้หายเหนื่อยค่ะ
โอ้ยทำตายดี
ว่านตาปีเลย ว่าน
วัด
ว่านตาปีเลย
เดี๋ยวขึ้นมาฟ้าขึ้นมาข้างมัน ไม่เก็บอาการดีจังเป็น
อืม
เรามันฟ้ามันไปแบบกันนู้แต่มันสับปะรดได้ไหม
มะไฟกาลูกแดงๆพวงใหญ่ๆรสเปรี้ยวอมหวาน บางต้นก็หวานอมเปรี้ยว คุณตาบอกเด็กๆว่าบ้านเราอุดมสมบูรณ์แค่ไหนวัดกันที่ผลไม้ค่ะ
คือเราการันตีได้จากต้นไม้จะต้องการน้ำ ถ้าน้ำไม่สมบูรณ์จริงต้นไม้ก็ไม่เป็น ต้อง น้ำสมบูรณ์ป่าสมบูรณ์ จิตใจคนพื้นที่สมบูรณ์ ต้นไม้ก็สมบูรณ์ ธรรมชาติมันจะให้เรา มันจะตอบแทนเราเราดูแลเขาดี ธรรมชาติก็ดูแลเรา เราก็ต้องอยู่กับป่า จะเราอยู่จากป่าแบบยั่งยืน คือชุมชนกับป่าเราต้องอยู่ไปด้วยกัน เดินนี่เดินระวังนะ
เด็กๆบอกว่าความเด็ดของบ้านเหนือที่ไม่เหมือนใครเลยก็คือป่านี้มีกวางป่าค่ะ
ตาบัน เราแถวนี้มีผลไม้อะไรกินได้มั่งอ่ะ
สัตว์ป่าย่อมระแวงภัย จะได้เห็นไหมนะ
ตาบัน ถ้าอีพบกวางตัวเป็นๆนั้นเราอีได้พบไหมอ่ะ
นี่ค่ะ กวางป่า เป็นภาพจากกล้องที่ติดตั้งเอาไว้เรียกว่า Camera Trap บันทึกภาพกวาง กวางพวกนี้อยู่กับชุมชนบ้านเหนือ ตำบลน้ำตก อยู่มาอย่างสงบสุข มากินน้ำ กินผลไม้ กินยอดไม้ ทิ้งรอยเท้าไว้ทั่วสวนเลยค่ะ
มาเร็วเดี๋ยวตาบันยี่พาไป แลตีนกวางมาเร็ว อู้ อันนี้มันเป็นตัวผู้อ่ะตัวเมียตาบัน
น่าจะเป็นตัวผู้นะเป็นรอยเย้ย
อู้ตาบัน
นี่ รอยเยอะเลย
ใช้ตรงนี้มันเป็นทางทุกทางเลยอ่ะ
คือมันจะมาเดินอยู่นี่ตลอดนะ นี่รอยไหมนะมันมาทีละตัวสองตัวแต่มันเป็นคู่ใหญ่นะกวาง มันจะไม่เกิน3ตัว คือมันจะมีตัวเมียตัวผู้แล้วก็ลูกสมัครเดียวแต่ถ้าว่าเป็นตัวผู้ใหญ่มันจะอยู่ตัวเดียว มันเป็นเจ้าป่าได้แบบนั้นเนี่ยแต่
แต่เวลามันนอนอยู่ตรงไหนอ่ะ
มันก็นอนตีของมันมันก็ไม่ตีนอนของมันแต่ส่วนมากมันจะหากินจวงวัว
ครับ
จวงวัวกำแล้วก็วัวรุง นี่ปบตัวมันปบยากนะกลางวันผมเป็นสัตว์เตือน แต่ถ้าว่า หลงรอย ห้าดูได้ตัวเป็นตีปบอยู่ตกส่วนแม้แต่ในป่ากุ้ง มันใหญ่ปน ที่ต้นตุ้มกล้วยกันยังมีเลย โยแก ร้านค้าแต่แกจุ่มจุนมันก็ยังมาโอ้มันเดินตกคืน เต็มเคยเห็นตีไหนอ่ะ
เคยเห็นที่ข้างเคลื่อนตรงหินตรงนั้นนั่นตาบัน
กูรำก็มีเห็นไหมวันนั้น เห็นไหม มีกูรำมีกวางได้ยินบ่อยๆน้องพี่มันไม่ได้ยินวันนั้นนอนหลับซะ มันเป็นธรรมชาติแล้วพบเป็นธรรมชาติคือไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับคนมันเรา เห็นกวางไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรใช่ไหม เป็นเรื่องปกติ
ไม่เคยมีกรณีพิพาทระหว่างคนกับสัตว์ป่า พืชพันธุ์ สัตว์ในสวน ละเมาะไม้ ผลผลิตต่างๆในฤดูผลไม้ ทำให้เรารับรู้ถึงความอุดมสมบูรณ์ สวนและป่า คือหัวใจของคนบ้านเหนือ
หมู่บ้านอุดมสมบูรณ์ค่ะ เช่น
มีกวางป่า ผลไม้
มีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ เพราะว่า บ้านเราอยู่ติดกับป่า มันก็ทำให้ร่มเย็น แล้วอีกอย่างคนในหมู่บ้านก็ไม่ทำลายต้นไม้
ที่เราเห็นก็อายุประมาณ100 ปีว่าประมาณนี้ค่ะ
น่าภูมิใจจริงๆเลยนะคะ เราได้เห็นวิถีชาวสวนผลไม้เห็นป่า แล้วก็เห็นกวางป่า อยู่ด้วยกันได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ เด็กๆบอกว่าดีซะอีกบ้านเรามีทั้งสวนมีทั้งกวาง ที่สำคัญก็คือเขามีการจัดงานกันเป็นระยะระยะเพื่อชวนคนไปร่วมภาคภูมิใจ วันที่ 16-17 กันยายนนี้มีงานที่จะไปชมสวนก็ได้ไปกินผลไม้ไปวิ่งเทรลแล้วก็ไปดูวิถีชีวิตชุมชนนะคะ ป่าบ้านเหนืออยู่ที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ พบกับทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ